ก็ตอนนี้เตรียมมาแล้วนะ เตรียมมาแล้ว จะมีของ เอฟ ซี ที่ อยู่สุรินทร์ด้วยนะไลน์มาถามเมื่อกี้ว่ารถมาหรือยัง แต่ว่าตอนนี้ก็มาแล้วสดๆร้อนๆเป็นเจ้าตัว X Series นี่ เอาขึ้นไหวไหมล่ะลูกเอ้ย <laughs> เอาฮึดฮึดหน่อยฮึดฮึดหน่อย เฮ้ยเจ้าฮีโน่แกออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ขึ้นได้แล้วทุกคน โอ้โห นี่เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะว่ามันมีคันไหนที่ลง คันไหนที่มาบ้าง บนบนนู่นแหละ บนบนก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะ ด้านบน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ส่วนด้านบนจะเป็นรถของน้องไม้นะ เอฟ ซี จากสุรินทร์ ก็คันนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวมุกโดรไมเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านบนสุดก็จะเป็นเจ้าตัว S นั่นเอง หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับคันต่อไปมันก็จะเป็นตัว S อันนี้คือแถวบนหมดแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเจ้าตัว Spark นั่นเอง Spark ก็คืออยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมาเป็นตัว Z Cab Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ท้ายสุดหลังขบวนนะครับหลังขบวนเพื่อนก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทาแรมโบ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้านะครับของก็เรียกว่า ผู้เลอโฉมทั้งเจ็ดคันนะที่มาลงวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเขาลงทีละคันกัน เริ่มมีการขยับตัวแล้วนะ เริ่มมีการขยับตัวยืดเส้นยืดสายแล้วสำหรับเจ้าตัวเกรด S ก็ตามด้วยนะครับ เจ้าตัว แอล ดี เอ กับเจ้าตัว X Series นะที่เล่นก็เรียกว่าโดดิงดงไหมเออเล่นม้ากระดกกันเนี่ยเออ นี่แหละ เริ่มยืดเส้นยืดสายกันละ วอร์มละวอร์มละอ่าสะพานเริ่มเชื่อมกันละ เตรียมเตรียม เดี๋ยวสุดหล่อของเราทุกคันนะครับ ก็จะได้ ลงสู่โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองสวัสดีพวกแกสวัสดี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 ทุกทุกคนทุกคัน <laughs> <laughs> มันก็จะคือมันมันคงใส่แอบเมาส์มอยไงไอ้หัวล้านมันมันรอถ่ายเราให้มันรอถ่ายเราเราต้องลงสวยๆมาเฮ้ย <laughs> อ้าวหลังจากที่ ปลดสายล็อกแล้วนะก็มีการดึงสะพานนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้สะพานก็ได้ระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวคันไหนจะลงมาก็ต้องเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ แหละคันแรกที่จะลงมา ทยอยไล่ปลดทยอยปลดสายทีละคันทีละคัน อันนี้ปลดหมดยังครับ
ข้างหลังหมดแล้วครับ
ข้างหลังหมดละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ลงเดี๋ยวได้ลง เอ๊ะแต่ละคันนี่มีแต่หล่อๆ เตรียมละเตรียมละ อือหือ จอดเรียงเลยก็ได้ครับเรียงแถวนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย อ้าวนะครับคันแรกนำขบวนโดยเจ้า Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แตะพื้นจอดเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเหลือคันที่สองต่อไปไปดูกัน ไปแล้วไปแล้วคือไอ้คันนี้มันจะมีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันด้วยนะ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ตามขบวนเข้ามาเป็นคันที่สองเอ๊ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะโงหัวไปทางไหนดีมุดมุดมุดไปฝั่งนู้นมุดไปฝั่งนู้นโผล่อีกทีตรงนี้นะครับดูจะมาจอดตรงไหนและแน่นอนแหละคาดว่าจะจอดท้ายเจ้าตัว แอล ดี เอ ไหม โอ้ไม่นะครับเสียบท้ายมิวเลยเล่นของแพงแล้วกัน <laughs> แกแกแกระวังตูดแกได้ดีนะเจ้ามิวคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคันที่สองที่ตามขบวนลงมา ก็ตามขบวนลงมาเป็นคันที่สามก็คือจะเป็นเจ้าตัว Spark นั่นเอง Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นสีขาวไซบีเรียนนั่นเองเกียร์ธรรมดานะคันนี้ เสียงดังนิดนึงนะเสียงลม แป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเขาเรียกว่าปรับระดับเพื่อทำให้เจ้าสะพานมัน ได้ระดับกันอยู่แล้วก็จะได้เอารถลงมา อืม เริ่มละสองคันนี้ก็เริ่มละเริ่มมีการปรับระดับลงมาข้างล่างแล้วนะสำหรับเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ แล้วก็เจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า S Series สีขาวเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็จะลงขบวนตามๆเพื่อนๆไปนะ กรอกแกกรอกแกกรอกแก นั่งรอ มันร้อน ก็ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้วันน่าจะมีรถแต่งคันหนึ่งที่ขอมาแล้วถ่ายให้ดู อืม พร้อมละพร้อมละ ตรงนั้นก็สะพานเสียบใส่กันละเสียบใส่กันอะไรเงี้ยเห็นไหมเลื่อนเข้าหากันละ นู่นนู่น ทีนี้ก็เหลือแต่เอาลงมา ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะขอถ่ายคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วกันส่วนสองคันที่เหลือก็อาจจะไม่ได้อยู่รอนะเพราะว่าคันนี้ทาง เอฟ ซี ขอมาถ่ายตอนลงเทรลเลอร์ให้หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คสีรถลูกค้าอีกว่าให้มันมีคันหนึ่งเหมือนลูกค้าสั่งเป็นสีเทาอะไรเงี้ยเฮ้ยถ้ามันมาเป็นสีบอลบอลเงินเงินวะอะไรเงี้ย <laughs> วับอันนี้ก็หันหลังเข้าแบบศูนย์ศูนย์เจ็ดนะทุกคน เอา นำขบวนลงเป็น คันที่สามนะคันที่สามเนี่ย Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สตาร์ทชึ่งสตาร์ทชึ่งไฟ daylight ติดยังแสดงว่าไฟ daylight ติดก็แสดงว่าจะมีการโอ้ติดแล้วแสดงว่าเข้าเกียร์แล้วทุกคนเตรียมถอยออกเตรียมถอยออกนะ โอ้ยถ้าคันนี้ถ้ามันเป็นเกียร์ออโต้นะมันจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทชนกับเจ้าตัว X Series กันเลยทีเดียว เขาจะวิ่งเขาเขาจะเข้าฝั่งนู้นแน่นอนเลย โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วต่อคันไหนต่อไหนนะครับนี่ต่อคันนี้นี่เองก็ต่อเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ที่ลงมาก่อนหน้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะกับประชันกันไป อ่ะ
นี่โดนแต่ปอดปอดนั่นนะ
อ๋อครับ อันนี้ก็เขาจะวิ่งวิ่งทุกยี่ห้อเลยนะ เมื่อวานเห็นว่าไปทางปัตตานีด้วยหาดใหญ่แล้วก็วิ่งให้กับ Mazda คือทุกยี่ห้อเออที่เขาขนนะบริษัทเนี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบริษัทอะไร เอาอันนี้ก็จะเป็นคันสุดท้ายแล้วที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูนะ ตามคำขอตามคำขอ อ่าเข้าเกียร์แล้วเข้าเกียร์แล้ว อืมล้อขยับนี่ยังสวยเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไฟเบรกดวงที่สามติดครับท่านผู้ชมโอ้โหไฟเบรกนี่เห็นได้ชัดเจนมากขนาดตอนกลางวันนะเนี่ย นี่มาแล้ว จื้อตามคำขอถ่ายให้แล้วนะ
ก็ตามคำขอ
<laughs> เดี๋ยวไปทำงานต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้การได้งานโอ้แล้วหน้าดำมากเลยทุกคนโดนของแน่นอนเลย อุ้ยทั้งหัวล้านทั้งหน้าดำอุ้ยโดนของตัวเองแน่นอนเลยไป